ทำให้ดูกลมๆก่อนเด้อ ถ่ายทำไมเรากำลังกิน
เป็นดอกนกยูงได้
ทำกลมๆก่อนเด้อ
เป็นดอกนกยูงได้
ทำกลมๆก่อนเลย เดี๋ยวค่อยแต่งมัน เราต้องฝาก มาหากำลังขาย หาย
วันนี้วันที่สิบใช่ไหมพี่สิบเมษายนสองห้าหกสี่ หลวงพี่ตื้มหลวงพี่หลวงพี่เทียมหลวงพี่น้อย แล้วก็พระสาโรธกำลัง ก่อ
โอ้โคตรสะดวกมากเลยนี่แหละ
พระ
ต้องทำให้มันดีเด้มันเสียสีเสียยี่ห้อเลยนี่
ก่อกองพระเจดีย์ทรายใช่ไหมพี่
ใช่
อืม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในงาน สืบสานประเพณีวันมหาสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ ที่วัดหนองหัวฟาน อนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกัน
ขายบอลงามๆมาหาขายบอลงาม
หลวงพี่ หลวงพี่ต้องเอาเอาแต่งแต่งพี่รู้ด้วยอย่าให้มันอย่าให้อย่าให้เบี้ยวอย่าให้บิดตรงไหนพี่เอาเอาตรงกลางไว้เป็นหลักเลยครับเออนั่นแหละเอาพี่กระจัดเอา เดี๋ยวจะหาของมาประดับอีกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดมาประดับยากเด้ออย่าไหลปักยาก